อ่าแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีลิงที่พัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะฮะเห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองนะแต่ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหานะผมวันนี้มีกระดานนะครับผมกลับมาขายใหม่นะผมเป็นในส่วนของปืนแดงนั่นเองนะฮะก็นั่นก็คือเจ้าตัวปืน Peacekeeper เอ็ม เค ทู นะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นปืนที่ผมอยากได้นะแต่ตัวละครในกระดานนี้นะครับนี่ผมพูดตรงๆแบบผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะผมไม่ผมไม่เข้าข้างเกมไม่เข้าข้างอะไรทั้งนั้นผมเกลียดตัวละครตัวนี้ที่สุดนะครับตั้งแต่มีตัวละครในเกมอ่า <laughs> มีตัวละครในเกม Call of Duty Mobile มาผมเกลียดตัวนี้ที่สุดและเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงเกลียดนะครับแต่ว่านั่นแหละมาดูกันก่อนนะครับว่าของในตัวครั้งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะจะไปแบบไวๆเนาะเพราะคลิปวันนี้น่าจะยาวนะครับโอเควันนี้นะฮะโอเคดูก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกก็คือเป็นท่าแอนิเมชันตัวละครนะครับซึ่งเอาหัวไปหม่งกับอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เป็นท่าที่โคตรงอกง่อยเลยนะครับพูดตรงๆเลยนะครับส่วนรถนะครับค่อนข้างสวยนะเป็นธีมขาวๆนะครับแล้วก็เป็นเส้นเหมือนแบบว่าแฮกเกอร์อะไรอย่างงี้นะโอเคไฮเทคดีนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของนวมนะครับนวมนี้ผมมีแล้วนะฮะเพราะว่าเคยเปิดมาตั้งแต่สมัยก่อนนะเปิดแค่ตัวเดียวนะ <laughs> แล้วก็เป็นในส่วนของ Calling Card นั่นเองนะครับที่เป็นอ่าในธีมแบบแมกมานะครับแล้วก็เป็นในส่วนของหมวกตัวละครเนาะ ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของตุ้งติ้งนะครับผม Obsidian นะครับ Bishop นั่นเองนะครับผมก็เป็นในตัวของมีด Obsidian นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของร่มนะครับผมร่มที่เอาไว้โดดใน บี อาร์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปืนต่อไปก็คือเป็นปืนของ Holger ยี่สิบหกนั่นเองนะครับซึ่งสวยนะเอาตรงนะครับปืน Holger สวยผมชอบเลยอ่ะคือมันมันสวยเลยอ่ะนะครับ Holger เนี่ยแล้วก็เป็นในส่วนของกระเป๋าตังค์นั่นเองเอ้ยมีกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าห้อยห้อยหลังนั่นเองนะฮะที่มีอาลูกกระสุนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เอาดูปืนก่อนนะครับตัวละครผมไม่อยากดูเลยผมพูดตามตรงเลยผมสาบานเลยผมไม่ชอบแม่งโคตรๆเลยตัวละครส้นตีนเนี่ย <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมไม่ชอบนะฮะโอเคดูนะฮะปืนค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมโอเคเลยอ่ะคือปืนมันสวยมากๆนะผมชอบอะไรแบบแนวอวกาศอวกาศหน่อยนะมันก็จะสวยหน่อยนะครับผมเป็นคนที่ชอบอวกาศอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเจอปืนนี้ยิ่งอยากได้แต่ว่ามันไม่มีตังค์จริงนะฮะ <laughs> โอเคเรามาถึงอย่างสุดท้ายที่ผมต้องทำใจนะเพราะว่าผมไม่ชอบมันมันต้องเรียกว่าเป็นโรคเหมือนคนโรคกลัวรูอะไรพวกนั้นนะดูครับตัวละคร ผมไม่อยากจะมองเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเพื่อท่านผู้ชมนี่ฮะตัวละครตัวนี้นะครับอืมก็ถามว่าถ้าไม่ดูแขนเนี่ยผมว่าสวยแต่พอดูแขนนะครับท่านผู้ชมมันเหมือนคนเป็นแผลตกสะเก็ดอ่ะมันทุเรศชิบหายเลยดูดิเหมือนไอ้ตรงสีดำๆนะฮะที่เป็นส่วนของหินภูเขาไฟเนี่ยนะฮะมันเป็นเหมือนสะเก็ดแผลนึกออกว่าแล้วไอ้ตรงไอ้แมกมาที่เป็นลาวาที่เป็นส้มๆเนี่ยมันเหมือนมันเป็นน้ำเลือดน้ำหนองอ่ะมันทุเรศมากเลยดูดิ มันเหมือนเป็นคนโดนไฟไหม้อ่ะมันมันไม่สวยอ่ะผมผมกล้าบอกได้เลยว่าไอ้ skin ส้นตีนนี่นะคือ skin ที่ผมเกลียดที่สุดในเกมแล้วนะครับผมไม่เคยเจอ skin อะไรน่าเกลียดขนาดนี้มาก่อนเลยอันนี้ก็ต้องขอโทษทางเกมด้วยนะครับที่คนออกแบบอาจจะคิดว่าเท่นะฮะแต่สำหรับผมมันคือแผลตกสะเก็ดนะครับซึ่งมันไม่มีความเท่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมถ้าเต็มสิบอะผมให้ติดลบล้านอะเออผมไม่เล่นมันเด็ดขาดนะครับแล้วผมก็จะไม่เอามันด้วยนะครับถ้าสมมุติว่ามันมันมันมาอยู่ในตัวผมนะผมจะกดอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยคุณเห็นคุณเห็นคำว่า อ่ามันมันจะมีคำคำไอตัวลบอยู่อ่ะผมหาไม่เจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอตัวลบเนี่ยเนี่ยไอตัวลบเนี่ยผมจะลบแม่งทันทีเลยอ่ะไอตัวส้นตีนนะนะ <laughs> โอเคแล้วนอกเรื่องกันมาเยอะแล้วนะครับผมก็นั่นแหละใครที่อยากได้กระดานพวกนี้นะครับหรือกระดานไหนก็แล้วแต่นะครับที่ในราคาถูกๆนะครับผมแนะนำเลยนะผม Inblack นั่นเองนะครับ
ขอแนะนำ Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblack เท่านั้น
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็จบไปแล้วนะฮะกับการขายของแบบ hard sell ของผม <laughs> นั่นแหละฮะถ้าใครไปเติมใน Inblack นะครับบอกด้วยนะฮะว่ามาจาก F D R O F จะดีมากนะฮะผมก็ช่วยๆผมหน่อยนิดนึงนะ <laughs> โอเค เราจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมหลังจากขายของเสร็จนะครับผมมาวันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับปืน top meta ที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับผมแต่ผมต้องขอบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าปืนที่ผมจะมาจัดนะครับไม่มีโหมดของ บี อาร์ นะครับจะมีแค่โหมดของ เอ็ม พี เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น บี อาร์ เลยนะครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะไปจัดอันดับนะเพราะว่าผมไม่ได้ไปสัมผัสไม่ได้ไปเล่นเพราะว่าใครที่ดูช่องผมมาก็จะรู้นะว่าผมเนี่ยก่อนที่จะจัดอันดับนะครับผมต้องเล่นจริงๆก่อนสัมผัสจริงๆนะครับก่อนที่จะมาบอกกล่าวกันนะฮะแล้วช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น บี อาร์ เลยผมก็จะไม่จัดอันดับ บี อาร์ นั่นเองนะฮะจะมาจัดอันดับแค่ในของ เอ็ม พี เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ sniper กับ shotgun จะแยกนะครับจะไม่รวมอยู่ในห้าอันดับนี้นะครับผมจะแยกไว้นะครับเผลอๆมันดีกว่าก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกที่หลังนั่นแหละนะฮะห้าอันดับปืนนี้ก็จะมีปืนกลล้วนๆนะครับผมโอเคเรามาต่อกันนะฮะอันดับที่ห้านะครับผมนั่นก็คือในส่วนของปืน Fennec นั่นเองนะครับผม Fennec นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าเฮ้ยทำไมปืน
ดีๆขนาดนี้มาอยู่อันดับห้าอันดับสี่ได้ทำไมไม่ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับอันนี้คือการจัดอันดับของผมเองนะครับผมไม่มีใครมาเกี่ยวข้องนะครับก็คือความรู้สึกล้วนๆนะครับก็คือเล่นเองสัมผัสเองทั้งนั้นนะครับผม Fennec นะครับเป็นปืนที่ต้องบอกได้เลยว่าดีมากๆโคตรๆนะครับ แต่ที่ต้องให้อยู่ในอันดับห้าเพราะว่าปืนของมันนะครับจะบอกว่ายิงในระยะกลางถึงไกลได้ไหมผมกล้าพูดการันตีณตรงนี้เลยว่าทำได้นะครับแต่พอไปสู้กับปืนอื่นที่มีอันดับสูงกว่านี้ยากนะครับแล้วมันเป็นปืนที่ถนัดในด่านใกล้ๆนะครับผมอย่างเช่นอ่าผมยกตัวอย่างเช่น Nuketown Summit อะไรพวกนี้นะครับในด่านใกล้ๆนะฮะที่ปืนนี้จะสามารถเฉิดฉายได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับพอแบบเป็นด่านไกลๆเนี่ยไปเจอปืนอื่นนะครับใน top บนๆเนี่ยมันอาจจะเล่นยากเจอพวกเก่งๆด้วยมันอยู่ที่ฝีมือคนเล่นด้วยนะครับผมบอกเลยว่าฝีมือคนเล่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจริงๆแล้วก็คนโหดมาเล่นปืนอะไรก็โหดเนาะแต่ก็นั่นแหละปืนมันก็มีส่วนช่วยนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับผมโอเคนั่นแหละนะครับพอมันไปเจอด่านไกลๆเนี่ยนะฮะในส่วนของ Fennec เนี่ยมันจะค่อนข้างที่เขาเรียกว่าอะไรนะค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับในในการเจอกับปืน top meta ทั้งหลายนะครับมันอาจจะยากแต่ถามว่าถ้าพวกดักเก่งๆวิ่งเก่งๆ rushing เก่งๆเนี่ยทำได้ไหมผมกล้าพูดเลยว่าทำได้สบายมากนะครับทำได้สบายสบายมากเลยสำหรับเจ้าตัว Fennec นะเพราะว่ามันเป็นปืน เอส เอ็ม จี ตัวเดียวที่ผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับการเป็น เอส เอ็ม จี นะฮะคือมัน มันลั่นเร็วนะครับแล้วมันยิงได้ไกลโคตรๆเลยนะครับนั่นแหละนะครับมันเลยอยู่ที่อันดับที่ห้านั่นเองนะครับผมแต่ก็ผมพูดผิดไปนิดนึงนะจริงๆไม่ใช่เป็นตัวเดียวนะฮะที่ทำหน้าที่เกิน เอส เอ็ม จี นะมีอีกหลายตัวเหมือนกัน <laughs> โอเคเราไปต่อที่อันดับที่สี่กันเลยดีกว่านะผมว่าจะเป็นปืนอะไรนะฮะปืนอันดับที่สี่นะครับเป็นในส่วนของปืน เอ อาร์ นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว เอฟ เอฟ เอ อาร์ วัน นั่นเองหรือ เอฟ อาร์ วัน ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ เอฟ อาร์ วัน นะครับต้องบอกก่อนนะฮะไม่จำเป็นต้องมีปืนแดงก็เหมือนกันยิงได้เหมือนกันแต่นะครับปืนแดงจะได้เปรียบแค่ตรงมีเป้าเล็งให้เท่านั้นเองนะครับจะมีเป้าเล็งมีศูนย์เล็งให้เท่านั้นนะครับส่วนคนที่ไม่มีไม่ต้องเสียใจเล่นได้เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกับอ่าอ่าไม่ไม่เหมือนกับโอเดนไม่เหมือนกับกิโลนะครับปืนพวกนั้นอาจจะต้องพึ่งสักนิดนึงนะครับต้องพึ่งปืนแดงสักนิดนึงนะถึงจะโอเคนะสำหรับผมนะ แล้วโอเคเรามาดูกันฮะ เอฟ อาร์ วัน นะครับ เอฟ อาร์ วัน เนี่ยเป็นปืน เอ อาร์ ก็จริงแต่ความรู้สึกในการเล่นความรู้สึกในการเจอนะครับรู้สึกว่าปืนอ่ะมันทำหน้าที่ได้เหมือน เอส เอ็ม จี ซะมากมายนะครับมันทำหน้าที่เหมือนจริงๆมันก็เหมือนเหมือนกับ Fennec เมื่อกี้เลยนะครับคือระยะใกล้ดีระยะกลางพอได้ระยะไกลก็พอได้นะครับคือมันสู้ปืนอื่นยากจะถามมันยิงได้ไหมมันยิงได้ทุกระยะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่ามันยิงได้ทุกระยะจริงๆ เพราะผมก็ยิงได้ คนอื่นก็ยิงได้นะครับ แต่ว่าพอมันไปเจอปืน top meta มากกว่านี้นะ อันนี้มัน top สี่นะ ถ้าไปเจอแบบ top สาม top สอง top หนึ่ง top top หนึ่งเนี่ยนะครับ ปืนนี้อาจจะสู้ยากนิดนึงในระยะกลางถึงไกลนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าระยะใกล้อะแม่งทำงานได้ดีมากๆ ไม่สมกับเป็น เอ อาร์ เลยนะครับ สมกับเป็น เอส เอ็ม จี ซะมากกว่านะครับ คือมันลั่นเร็วแรงนะทะลุนรกสุดๆเลยนะครับ ปืนนี้ คือซึ่ง มันมันอาจจะไม่ได้นิ่งมากมายนะครับ ปืนนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่ากระสุนของเขาเนี่ยน้อยนะครับ กระสุนของเขาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ลั่นไว พอลั่นไวเนี่ยเหมือนดาบสองคมนะ ผมลืมพูดไปในเฟนเนกเนาะ ก็คือดาบสองคมก็คือลั่นไวเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยตายเร็วก็จริง แต่ถ้ายิงไม่โดนนะครับ กระสุนคุณก็จะหมดไวมากๆนะครับ ปืนพวกตระกูลลั่นไวก็จะเป็นดาบสองคมแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่มันยิงแม่นๆนะครับ อยู่ในแบบ rank สูงๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปืนนี้เป็นอีกปืนหนึ่งที่โคตรน่ากลัวนะครับผม คือเจอใน rank แทบทุกตานะครับ เอฟ อาร์ วัน นะครับ เฟนเนกเดี๋ยวเจอบ้างไม่เจอบ้างนะนะครับ เฟนเนกเดี๋ยวเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่ เอฟ อาร์ วัน เนี่ยเจอแบบแทบทุกตา แต่ก็ไม่ทุกตาซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าปืนอื่นมันก็ยังครองอยู่เนาะ โอเค เอฟ อาร์ วัน ก็ตกไปอยู่ที่อันดับที่สี่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า อ่า เอ อาร์ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่สักนิดนึงนะครับ อาจจะเหมาะแบบมือเก่าๆก็เก่าหน่อย เพราะว่าปืนมันค่อนข้างเล่นยากนะครับ พอเป็นตัวลั่นไวๆเนี่ยไปยิงระยะกลางถึงไกลเนี่ยอาจจะค่อนข้างดีดมือใหม่อาจจะยิงยากนะครับ โอเค เรามาต่อที่อันดับที่สามนะผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืนกราว ห้าจุดห้าหก นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่มาใหม่ล่าสุดณปัจจุบันนี้เลยนะครับ แต่นะฮะพอมันมาปุ๊บตอนแรกนะ ตอนแรกมันมันมันก็โอเคนะครับ แต่ว่าหลังๆนี้ผมก็รู้สึกว่า คือมันมันไม่ใช่ไม่โอเคหรอก แต่แค่ปืนอื่นมันดีกว่า ต้องพูดงี้ผมขออภัยนะครับ ไม่ใช่ไม่โอเค มันเหมือนเดิม มันเหมือนกับตอนที่อยู่ในห้องซ้อมแหละนะครับ แต่ไม่ใช่ เอฟ อาร์ วัน นะ เอฟ อาร์ วัน อะนะครับ มันจะมีอยู่สามขยักนะครับ ขยักแรกก็คือตอนอยู่ในห้องซ้อมนะครับ โคตรดีเลยนะ พอมันขยักที่สองเนี่ยคือตอนมันออกมาแล้ว ตอนมันเข้าเกมมาจริงๆนะครับ ลง Battle Pass เนี่ยนะครับ ปืน เอฟ อาร์ วัน เนี่ยค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียวนะครับ เหมือนโดน nerf มานะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งหลังๆเนี่ย ซึ่งประมาณประมาณสักเกือบเดือนแล้วครับ ณ ตอนนี้นะ เอฟ อาร์ วัน กลับมาดีขึ้นนะครับ เป็นขยักที่สามนั่นเองนะเนาะ ก็แต่ปืนเนี้ยนะครับผมกาว ห้าจุดห้าหก เนี่ยเป็นปืนที่ดีตั้งแต่ในห้องซ้อมแล้ว แล้วก็ดีจนถึงมาตอนนี้เลย แต่มันอาจจะสู้ปืนอื่นยากนิดนึงนะครับผม แต่ถามว่าสู้ได้ไหม ผมกล้าบอกได้เลยว่าสู้ได้ เพราะว่าปืนมีตั้งเยอะตั้งแยะครับ คุณคิดเอาซะว่า เอ อาร์ ตั้งกี่กระบอกนะครับ แอล เอ็ม จี ตั้งกี่กระบอก เอส เอ็ม จี ตั้งกี่กระบอก มันมาติดอันดับสามอ่ะ คิดเอา ปืนนี้มาติดอันดับสามนะครับ ซึ่งมัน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 เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับ ที่ปืนที่มาติดอันดับสำหรับ F D R O F ได้เนี่ยนะครับ เพราะว่า กาไอเจ้าตัวกาว ห้าจุดห้าหก นะครับเป็นปืนที่ลั่นถามว่าเร็วไหมผมมองว่าโอเคนะไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วถึงขนาด เอฟ อาร์ วัน นะครับแต่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับสี่นัดร่วงสี่นัดร่วงสี่นัดร่วงแต่ข้อดีของมันที่ผมแล้วก็หลายๆคนผมคิดว่านะหลายๆคนก็คงคิดเหมือนผมแล้วก็ที่จับปืนนี้ก็เพราะว่ามันนิ่งนิ่งซะเหลือเกินครับนิ่งเหมือนแบบ โหนิ่งไม่รู้จะนิ่งยังไงนิ่งเหมือนไม่มีไม่มีแรงดีดนะครับคือมันนิ่งมากระยะใกล้ระยะกลางระยะอะไรวะระยะนะครับผมพูดผิดนะครับผมระยะระยะใกล้ระยะกลางนะครับผมแล้วก็ระยะไกลเนี่ยนะครับปืนเจ้าตัวกราว ห้าจุดห้าหก นะครับทำ ทำประสิทธิภาพทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าปืนมันนิ่งมากๆนะครับปืนนี้ผมบอกได้เลยนะว่าถ้าใครเป็นมือใหม่ดูคลิปนี้อยู่นะใครเป็นมือใหม่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะลองเล่นปืนไหนสักปืนหนึ่งที่มันดีด้วยแล้วก็นิ่งด้วยนะครับปืนกาว ห้าจุดห้าหก ก็เป็นปืนอีกปืนหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ด้วยนะเพราะว่ามันนิ่งนะครับเล่นง่ายกระสุนเยอะนะครับเปลี่ยนกระสุนไวนะคือหลายๆอย่างคือมันดีมันเอื้ออำนวยต่อการเล่นซะมากๆเลยนะครับอย่างเฟนเนกอย่างเงี้ยอ่าผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เพราะอะไรเพราะว่าอ่ามันรูดเร็วเป็นดาบสองคมนะครับเพราะว่ารูดเร็วเนี่ยแม็กกระสุนหมดไวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนกระสุนช้านะครับปืนมันเล่นค่อนข้างยากค่อนข้างดีดนิดนึงต้องคุมเยอะๆ เอฟ อาร์ วัน ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ปืนตัวเนี้ยกระสุนเยอะลั่นพอดีกระสุนไม่เปลืองเวลายิงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างคือนิ่งมากๆเลยนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผมโอเคต่อไปอันดับที่สองนะครับสองอันดับสุดท้ายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นปีศาจที่เจอแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใน rank นะยิ่งยิ่งถ้าเป็นทั้งทั้งทั้งยึดจุดแล้วก็ทั้งวาง bomb นะครับสองปืนนี้จะแทบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเจอนะครับผมโอเคนั่นก็คือเจ้าตัวปืน แอล เค ยี่สิบสี่ นั่นเองครับผมมาในอันดับที่สอง แอล เค ยี่สิบสี่ นะครับที่ทำให้มันชนะ เอ อาร์ ทุกตัว แอล เอ็ม จี ทุกตัว เอส เอ็ม จี ทุกตัวนะครับที่มันมาขึ้นอันดับเป็นอันดับที่สองได้เนี่ยนะครับเพราะว่าปืนนี้นะครับมี damage ที่แรงมากๆนะครับใครที่ยังไอ้ปืนทุกปืนที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยห้าปืนที่ผมพูดเนี่ยผมทำคลิปลง YouTube หมดแล้วนะครับใครที่อยากจะดูนะครับผมลองย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้นะผมทำไว้ทุกปืนแล้วคุณจะเห็นประสิทธิภาพของปืนมันจริงๆว่ามันดีมากแค่ไหนนั่นเองส่วนปืน แอล เค ยี่สิบสี่ ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อประมาณสองวันที่แล้วนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับผมเล่นเนี่ยเกือบได้นิวเคลียร์นะแต่ผมตายก่อนนะ <laughs> ไอ้เกือบได้นิวเคลียร์นี่คือ rank Legend หมื่นแต้มนะครับไม่ใช่ผมไปเล่นยิง bot นะไม่ใช่นะนี่คือ rank Legend หมื่นแต้มนะครับมันเกือบได้นิวเคลียร์ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับเพราะว่าปืนเนี้ย damage มันแรงแบบมันแรงจนน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระสุนไว นิ่งกระสุนเกาะกลุ่มดีนะครับนี่คือข้อดีของมันคือแรงกระสุนเกาะกลุ่มดีนะครับแล้วก็นิ่งนะครับผมนี่คือข้อดีของมันแบบหลักๆเลยนะแล้วก็กระสุนเนี่ย มันด้วยการที่มันไม่ได้ลั่นเร็วมากปืนนี้ครับมันแรงแต่มันไม่ได้ลั่นเร็วพอไม่ได้ลั่นเร็วเนี่ยนะครับเลยทำให้กระสุนเนี่ยไม่ค่อยเปลืองนะครับมันจะมีอยู่สี่สิบนัดกระสุนจะไม่ค่อยเปลืองแล้วถามว่าเปลี่ยนกระสุนไวไหมผมบอกได้เลยว่าเปลี่ยนกระสุนไวอยู่นะครับผมเหมาะกับมือใหม่นะครับเหมาะกับมือใหม่มือเก่ามือเก่าเล่นได้หมดนะครับคือปืนนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถจับต้องมันได้หมดทุกคนเลยนะครับเป็นปืนที่คุณไปลองเล่นเองแล้วคุณจะรู้นะครับว่ามันโกงแค่ไหนลองไปเปรียบเทียบกับปืนอื่นปืนอื่นดูก็ได้นะครับผมมาเรามาต่อที่อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งนะครับผมจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็รู้ประสิทธิภาพของมันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นจังไดนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืน ซี บี อาร์ โฟร์ อืม <laughs> ปืนมะเร็งตัวเดียวนะที่ยาวนานมากๆแล้วตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆเลยนะครับซึ่ง มันยังเป็น meta อยู่มาถึงปัจจุบันนี้ซึ่งนานมากๆปืนนะครับแต่ผมจะพูดแบบไวๆแล้วกันว่ามันมีข้อดีอะไรข้อดีของมันคือกระสุนเยอะลั่นไวนิ่งนะครับยิงได้ทุกระยะใกล้กลางไกลได้หมดเลยยิงชนะแทบทุกปืนนะครับแล้วก็ mobility ดีมากครับเคลื่อนที่นะครับโยกซ้ายขวาขึ้นลำกล้องคือทุกอย่างเร็วหมดเลยนะครับเป็นปืนที่ ครบเครื่องแล้วก็ทำให้อำนวยความสะดวกต่อผู้เล่นได้ดีมากๆมันจะเสียอย่างเดียวก็คือมันเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างช้านะครับเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างช้าเนี่ยแต่ว่ามันมีถึงห้าสิบนัดแต่คุณคิดเอานะครับซึ่งห้าสิบนัดเนี่ยมันยิงได้มากสุดๆที่ผมเคยทำได้คือประมาณสี่ถึงประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับผมติดกันนะคือห้าสิบนัดเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วก็มันลูดคือกระสุนก็นิ่งกระสุนก็ตรงปืนก็นิ่งนะครับลั่นไวกระสุนเยอะนะครับ พอกระสุนมันตรงเนี่ยนะครับเราก็ทำให้แบบเราแม่นยำในทางไกลได้มากขึ้นใกล้เจอความลั่นไวของมันถึงแปดสิบนะฮะ damage ยี่สิบสี่นะครับระยะใกล้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับชนะ Fennec ได้ก็ได้นะแต่สมมติ Fennec ไม่ได้เก่งพอนะ <laughs> ถ้า Fennec แบบจริงๆแล้วในระยะใกล้ ซี บี อาร์ โฟร์ แพ้ Fennec นะครับเพราะว่า Fennec เนี่ยมันลั่นไวนะครับ Fennec มันลั่นไวแบบพรึดเดียวก็ตายแล้วแต่ว่าถ้า ซี บี อาร์ โฟร์ เอาดีๆแล้วมันยิงง่ายกว่า Fennec ถ้าแบบว่าในฝีมือพอๆกันนะฝีมือพอๆกันนะครับแล้วแบบมาเจอกันในระยะใกล้กลางไกลเนี่ยยังไงเจ้าตัว ซี บี อาร์ โฟร์ ก็ชนะ Fennec อยู่ดีนะเพราะว่า ซี บี อาร์ โฟร์ เนี่ยมันคุมง่ายกว่า First Shot ดีกว่าหลายๆอย่างดีกว่าอยู่แล้วนะครับคือมันนิ่งมันมันมันดีของมันดีนะ <laughs> นั่นฮะคนเลยให้ฉายาว่าเป็นมะเร็งของเกม Call of Duty นั่นเองนะครับเพราะว่าปืนมันนะครับไม่เคยตก meta นะครับเป็น meta โดยตลอดนะครับผมก็นี่จะประมาณนี้นะผมสำหรับในหมวดของ เอ พี นะครับผมก็จบไปแล้วนะผมจะสรุปให้เร็วๆอีกทีหนึ่งก็คืออันดับห้านะผม Fennec อันดับสี่ เอฟ เอ เอฟ อาร์ วัน นะครับผมอันดับสามก็คือกราว ห้าจุดห้าหก นะครับผมอันดับสองก็คือ แอล เค ยี่สิบสี่ อันดับหนึ่งก็คือ ซี บี อาร์ โฟร์ นั่นเองนะครับผมส่วนเนี่ยฮะในส่วนของปืน Holger อะไรพวกนี้นะครับที่ไม่ได้ติดอันดับเพราะว่าคือมันมันดีนะแต่มันมันดีแค่ระยะไกลผมกล้าพูดเลยนะ Holger พวกนี้คือมันมันแพ้ทางปืนพวกนี้นะครับคือเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเล่นปืนลั่นไวๆเดินเร็วๆอะไรพวกนี้ซะเยอะ Holger มันแนวดักนะครับเจอด่านใกล้ๆอะไรเงี้ย Holger มันไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมเจอด่าน Nuketown เจอด่านอะไรพวกเนี้ยไอ้ปืน แอล เค ยี่สิบสี่ ที่ว่าช้าๆยังยิงได้ทุกด่านนะครับ <laughs> Fennec เนี่ยนะครับอืมนั่นแหละประมาณนี้เอาเป็นว่าเรามาต่อกันที่ L R เจ้าตัวปืน sniper กับ shotgun กันนะครับแบบเร็วๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับแต่ว่าผมก็ดูคนอื่นเล่นแล้วผมก็รู้อยู่พอสมควรนะว่ามีปืนอะไรบ้างที่มันจี๊ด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 ตลอดกาลนะครับผมก็คงมี ดี แอล นะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับคนที่เล่นเยอะจริงๆก็คือเจ้าตัว Locus นะครับที่ผมเห็นเยอะๆนะจะมี Locus Rytec เอ เอ็ม อาร์ นะครับผมแล้วก็เป็น ดี แอล นะครับผมส่วนปืนไอ้ปืน เอช ดี อาร์ เนี่ยผมเห็นบ้างนะครับอันดับหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะอันดับหนึ่งที่ผมเห็นจะเป็น ดี แอล นะครับอันดับที่สองจะเป็น Locus อันดับที่สามจะเป็นอ่า Rytec เอ เอ็ม อาร์ นะครับผมแล้วก็อันดับที่สี่ก็จะเป็น เอช ดี อาร์ นะครับที่เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับผมส่วนสไนกลสไนรัวเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับผมไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอนะอย่างไอ เอ็กซ์ พี อาร์ เนี่ยไม่ค่อยเจอเลยพวกนี้ไม่ค่อยเจอนะครับผมก็ประมาณนี้มาถึงในเรื่องของ shotgun นะครับผมอันดับหนึ่งก็คือ เค อาร์ เอ็ม แล้วก็อันดับสอง เค อาร์ เอ็ม อันดับสาม เค อาร์ เอ็ม อันดับสี่ เค อาร์ เอ็ม <laughs> คือผมแนะนำให้เล่นปืนเดียวปืนอื่นไม่แนะนำนะครับไม่เจอเลยใน rank นะครับมีแค่ เค อาร์ เอ็ม ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นมะเร็งของเจ้าตัว ลูกซองมาตั้งแต่แรกๆเกมตั้งแต่เกมเปิดแล้วด้วยตั้งแต่แบบประมาณสักปีนึงอ่ะนะครับตัวนี้ก็เป็นโดยมาตลอดนะครับเป็นเป็น meta มาตลอดไม่เคยตก meta นะครับก็นั่นแหละช่างมันเถอะนะครับผมส่วน Marksman นะครับที่เจอก็คือเป็น เอส เค เอส กับอ่า เอส พี อาร์ สองแปดศูนย์ นะครับเจออันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือเจ้าตัวนี้นะครับในส่วนของ Marksman นะครับก็คือ เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด นะครับอันดับสองก็คือ เอส เค เอส แต่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับนานๆทีเจอนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะคลิปในวันนี้ก็เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมก็นั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ